วันนี้พรรคประชาธิปัตย์จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 โดยหัวหน้าพรรคจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มั่นใจว่าพรรคจะกลับมามีความยิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ
ไร้การศึกษา เป็นเรื่องของความสามารถเป็นเรื่องของการไม่มีความสามารถของผม ที่พรรคได้ส่งไปแล้วทำงานไม่ได้ ทำงานไม่ได้เป็นไปตามนโยบาย
ขอทุกคนนั้นเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพด้านอันวาสาและสสปัตตานีก็ขอให้ทบทวนจุดยืนเพราะพรรคมีความตกต่ำไปมากซึ่งบรรยากาศภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแม้จะมีการพาดพิงไปมากันหลายครั้งค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์แต่อย่างไรก็ตาม อีกไม่กี่วันข้างหน้า จะมีการประเมินผลงานคนที่เป็นรัฐมนตรี ผมคิดว่า ผลออกมาอย่างไร ผมรับได้ ไม่ว่าสอบตกหรือสอบผ่าน นี่คือคนของประชา
โดยการประชุมใหญ่สามัญพรรคประชาธิปัตย์ประจำปี 2563 วันนี้ได้เริ่มขึ้นในเวลา 10 นาฬิกาที่โรงแรมรามาการ์เด้นถนนวิภาวดีรังสิตบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะโดยได้เชิญทั้งกรรมการบริหารพรรค สส รัฐมนตรีของพรรค อดีตสส อดีตรัฐมนตรี หัวหน้าสาขาพรรคตัวแทนพรรคประจำจังหวัดรวมถึงผู้สังเกตการเข้าร่วมด้วยซึ่งมีการพิจารณารวมทั้งหมด 6 วาระค่ะในวาระการรับรองงบการเงินของพรรคนั้นได้มีสมาชิกถามแทรกถึงการทำงานของพรรคช่วงที่ผ่านมามีผลดีมากน้อยเพียงใดค่ะซึ่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ชี้แจงว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาได้สส 52 คนและพรรคประชาธิปัตย์ถือเป็นพรรคที่มีสสลำดับที่ 5 ดังนั้นหลังการเลือกตั้งจะตัดสินใจดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องแตกต่างไปจากเดิมค่ะหากจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ยากเพราะเสียงมีไม่มากพอและหากไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็มีข้อจำกัดที่ไม่สามารถอยู่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้เพราะมีข้อจำกัดเรื่องเสียงตามรัฐธรรมนูญเช่นกันค่ะจึงเป็นที่มาของการตัดสินใจร่วมรัฐบาลในช่วงปีที่ผ่านมาพร้อมยืนยันด้วยค่ะว่าวันนี้พรรคยังคงมีอุดมการณ์อยู่สิ่งที่ยึดมั่นคืออุดมการณ์ประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภาอุดมการณ์ในความซื่อสัตย์สุจริตที่มีมามากกว่า 70 ปีและอุดมการณ์แห่งการมุ่งมั่นในการรับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนแต่ก็จะต้องเปลี่ยนให้อุดมการณ์นั้นมีความทันสมัยยิ่งขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเมืองยุคใหม่ค่ะนายจุรินทร์ยังกล่าวอีกค่ะว่าความไม่เป็นเอกภาพคือตัวบั่นทอนการทำงานของพรรคและบั่นทอนอนาคตทุกคนในพรรคทั้งนี้เมื่อเปิดให้แสดงความเห็นแล้วมีมติทุกคนก็ต้องเคารพและจะต้องจับมือกันเพื่อให้มีความเป็นเอกภาพเกิดขึ้นทั้งนี้ก็เชื่อค่ะว่าสมาชิกพรรคยึดมั่นในอุดมการณ์พร้อมจับมือเดินไปสู่ความทันสมัยโดยขอให้ทุกคนเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพและเดินไปข้างหน้าพร้อมรับฟังความคิดเห็นและมั่นใจว่าพรรคจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะทั้งนี้ในระหว่างการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนายอันวาสาและรองเลขาธิการพรรคและในฐานะสส ปัตตานีแสดงความเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์มีแนวโน้มตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องและไม่มีวี่แววพลิกฟื้นในอนาคตอันใกล้นี้เป็นเพราะว่าพรรคเดินทางผิดเปลี่ยนโอกาสเป็นวิกฤตส่งผลให้แพ้การเลือกตั้งสูญเสียที่นั่งสสทุกเขตเลือกตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่แพ้ทุกเขตที่เป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะประชาชนผิดหวังกับการกระทำของพรรคยิ่งไปกว่านั้นยังไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันในระหว่างสมาชิกพรรคขณะเดียวกันนายอันวาก็ประกาศว่าไม่ขอรับตำแหน่งใดๆในคณะรัฐมนตรีและไม่ต้องกังวลว่าตนจะแย่งตำแหน่งใครเพราะมีข่าวลือว่าตนอยากเสนอเปิดประชุมพรรคเพราะต้องการเป็นรัฐมนตรีซึ่งเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อนค่ะและยังแสดงความเห็นเกี่ยวกับการทำงานของรัฐมนตรีหลายคนในพรรคว่ายังไม่ประสบความสำเร็จทั้งปัญหาขาดแคลนหน้ากากอนามัยของกระทรวงพาณิชย์ผลงานที่ไม่โดดเด่นของกระทรวงคมนาคมหรือแม้แต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ทำงานแบบข้าราชการไม่ได้นำนโยบายของพรรคไปบูรณาการซึ่งทำให้รัฐมนตรีรวมถึงสสและอดีตผู้สมัครหลายคนลุกขึ้นแสดงความเห็นว่าคำพูดของนายอันวาควรอยู่ในขอบเขตและไม่ควรพาดพิงใครค่ะด้านนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคก็ยอมรับค่ะว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบแต่กรรมการบริหารพรรคต้องมาปรับปรุงและพร้อมที่จะรับฟังความเห็นนำไปปฏิบัติขณะนี้ทุกคนมีหน้าที่ต้องพาพรรคเดินออกไปข้างนอกตนอยากให้ประชาธิปัตย์เดินไปพร้อมกันเหมือนครอบครัวคำพูดที่บอกว่าพรรคตกต่ำตนก็รับฟังแต่ต้องเปิดใจให้กว้างเปิดใจเราให้กว้างก่อนแล้วค่อยเปิดใจคนอื่นพร้อมยืนยันด้วยค่ะว่าไม่มีใครบังคับหรือครอบงำพรรคประชาธิปัตย์ได้ขอทุกคนสบายใจขณะเดียวกันในที่ประชุมสามัญใหญ่ประจำปีพรรคประชาธิปัตย์ก็มีมติเลือกนายสุทธิปัญญาสกุลวงศ์อดีตสสกทมเป็นเหรัญญิกพรรคคนใหม่โดยจะส่งชื่อแจ้งไปยังกกต.เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป